สวัสดีนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมไม่ได้มาดันโชว์อะไรเลยนะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเช่นเคยนะครับเล่าประสบการณ์ของผมเนี่ยแหละเออแต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนผมขอย้ำก่อนเลยว่าไอ้นี้มันอาจจะแบบว่าเป็นเรื่องสำคัญต่อใครหลายๆ คนที่กำลังจะดัง หรือว่ายังไม่ดังวางแผนจะทำ YouTube พวกนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะทุกคนฟังคลิปนี้ดูคลิปนี้ให้จบแล้วใครสำหรับคนที่แบบว่า เออผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับด้าน YouTube พี่ผมว่าส่วนใหญ่ที่ดูคลิปนี้คืออยากเป็นเกมเมอร์กันทั้งนั้นแหละเออผมบอกก่อนเลยว่าต้องดูให้จบนะครับตั้งใจฟังให้ดีนะ แล้วทุกคนจะได้ไม่ต้องผิดพลาดเหมือนผมนะครับทุกคนเออผมขอบอกเลยว่ามันคือบทเรียนสำคัญของผมอย่างหนึ่งเลยนะ ที่ทำให้ผมแบบว่า เออ ครั้งหนึ่งเราเคยมีโอกาสเคยมีโอกาสแต่เราคว้ามันไว้ไม่ได้ คือเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ ทุกคนเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมที่โควิดระบาดหนักๆเออสองสามปีที่แล้วสองปีที่แล้วผมจำได้เลย ผมเริ่มทำ TikTok เมื่อสองปีที่แล้ว สมัยนั้นคือผมนี่กำลังมาแรงเลย ถ้าผมจำไม่ผิดคลิปแรกของผมน่าจะเล่นนอกวงนะ แล้วแบบว่าตายแบบว่าตายกับระเบิดเออ <laughs> ผมจำได้เลยคลิปแรกของผมแล้วผมก็ดังคลิปยอดวิวไปพุ่งหลักแสน ตอนแรกผมก็เฉยๆแล้วไม่คาดหวังอะไรกับมันมาก แล้วก็ลงไปสนุกสนุกเรื่อยๆ จนผู้ติดตามผมเพิ่มมาเป็นหมื่นสองหมื่นคือทุกทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยทุกคน เออ แบบว่าผมตั้งตัวไม่ทันอ่ะ เข้าใจไหมเข้าใจ feel ไหม จากนั้นผมก็โด่งดังแบบว่าพลุแตกอะโด่งดังพลุแตกเลย แล้วคนก็แห่กันมาดูกดติดตามจาก สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบว่าน่าตกใจอะคือแบบผมนี่แบบดีใจนะว่าลงไปแต่ละคลิปคือมีคนดูมีคนชอบ แล้วคนเข้า clan ผมนี่คือเยอะมาก คนเข้า clan ผมแต่ละคนนี่คือแบบเป็นเป็นเป็นงานกันทั้งนั้นเลยเล่นเก่งๆอ่ะ แค่ rank แดงนะ สมัยก่อนนี่ผมรับแค่ rank แดง แค่ rank แดงนี่เล่นตึงมากบอกเลยนะ ถ้า rank แดงหนึ่งดาวนี่ตึงเทพทูอ่ะ เออ คือแบบตึงมากอ่ะ ตึงจัดเลยผมจำได้เลยสมัยนั้นอ่ะ แต่ว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลยแต่ผมปากหมาเก่งเออ <laughs> สมัยนั้นผมจำได้เลยว่าผมปากหมานะครับ แล้วแบบว่าด้วยความที่ผมปากหมาใช่ไหมผมเวลาลูก clan ผมอ่ะลูก clan ผมเล่นดีนะเว้ยแต่ผมเนี่ยเล่นโง่ <laughs> ผมเล่นไม่ดีแล้วผมก็มักจะไปด่าลูก clan นะครับ ลูก clan เขาก็ค่อยๆทยอยออก เนื่องจากคนตึงอยู่ด้วยกันไงครับทุกคนเข้าใจไหมด้วยจากแบบเสืออยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ไงเขาแบบว่าเข้า clan ผมมาใช่ไหมแต่แต่ละคน skill ฝีมือนี่แบบ ตึงจัดเลยแล้วเขาแบบว่า เขาก็แบบชอบมาวัดกันชอบขิงกันไงเนื่องจากคนตึงเข้าใจไหมทุกคน คนตึงอยู่ด้วยกันอ่ะ มันก็แบบว่าต้องขิงอยู่แล้วแบบว่ากูตึงกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องมีทะเลาะกันด่ากันบ้างปกติ ด้วยความที่ตอนนั้นผมก็แบบว่าเพิ่งสร้างเป็นหัวแคนเพิ่งโด่งดังใหม่ ๆ ก็ไม่รู้หารู้เหวอะไร ผมก็ปล่อยแม่งตามหาตามเลยจนแบบว่าคนส่วนใหญ่ในแคนว่าเอ้ยแคนแม่งไม่ดีเลยไม่มีมาตรฐานไม่มีกรรมการไม่มีหัวแคนไม่ได้เรื่องวันวันดันแต่แรงทำแต่คลิปอะไรเงี้ยเออ ก็ผมก็เข้าใจแล้วก็เขาก็ออกกันเพียบเลยจนแบบว่าไม่เหลือใครสักคนเลย ตอนนี้ก็ในแคนก็มีนะ น่าจะเป็นแบบว่าเล่นไม่ค่อยเป็นแล้วล่ะบอกตรงๆ ก็เป็นน้อง เอฟ ซี ของผมเนี่ย เอฟ ซี ตัวยงเลยแบบว่าเล่นไม่เป็นเลย แต่ก็ผมก็รับเข้ามาเนื่องจากผมต้องการคนพูดเพราะมากกว่านะครับ ตอนนี้ผมไม่ต้องการคนเก่งแล้ว เพราะว่าผมเก่งคนเดียวพอในแคนอ่ะเออตอนนี้ผมพัฒนามาจากแต่ก่อนมาก คือผมรู้สึกว่าผมใจเย็นขึ้นมากเลยว่าเลย เมื่อก่อนนี่ผมนี่ปากหมาตะโกนแหกปากทั้งวี่ทั้งวันเลยนะจริงเมื่อก่อนเนี่ย แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมใจเย็นขึ้นเยอะเลย โดนโดนสี่หนึ่งสามหนึ่งนี่คือแบบว่าผมรู้สึกผมไหวชิวเลยทุกคนก็ดูจากในคลิปเอาแล้วกันนะครับทุกคน พอผมดังหลงดังเรื่อยๆ แล้วลูกแคนผมทยอยออกหมดเลยแล้วผมก็ไม่สนใจไม่แคร์ผมก็ไปโฟกัสแบบ TikTok โด่งทำให้ TikTok ดัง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 ตอนนั้นคือแบบว่าพอผมแบบเอ่ยคำไหนคือแบบว่าทุกคนแม่งมาทำตามเว้ยน้องๆ เอฟ ซี ของผมคือแบบทำตามหมดเลย ผมโปรโมทไม่ใช่ผมโปรโมทคลิป เออผมผมบอกให้ไปติดตามพี่สาวคนหนึ่งเว้ยเป็นพี่ที่รู้จักของผมเว้ยแล้วน้องๆเขาก็แบบไปติดตามให้พี่เขาแบบผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหลายพันหลายร้อยคนภายในวันเดียวเลย คือแบบโอ้โห ผมรู้สึกดีมาก แล้วพอผมมาสร้าง YouTube ใช่ไหมน้องๆเขาแบบมา support เต็มที่เลยคือแบบ แต่ละคนคือแบบว่ามาดูคลิปผม ผมลงไปใน YouTube ใช่ไหมลงไปแค่แบบว่าไม่กี่แบบว่าแค่หนึ่งชั่วโมง คนดูเป็นร้อยอ่ะ เออ รู้สึกแบบดีเว้ย แต่ด้วยความตอนนั้น ผมขี้เกียจ <laughs> ผมขี้เกียจเว้ยผมอยากให้แบบว่า เออ ผู้ติดตามให้ทุกคนมาติดตามใน YouTube ผมเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่ม สองสามหมื่นผมค่อยมาตั้งใจทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย จนมาวันหนึ่งเว้ยแบบว่าด้วยความที่ผมโด่งดังเรื่อยๆ ผมก็อยากจะ stream ไงอยาก stream เล่นสดให้ทุกคนดูอะทุกคนเข้าใจไหมเออถึงผมก็เลยแบบว่าไปคุยกับน้าว่าอยากได้คอม อยากได้คอม คือผมอยากได้คอมเว้ยคอมแบบว่า stream โชว์หน้าให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นผ่านมือถือไป แล้วผมก็ไปทำไปท่าไหนไม่รู้นะ จนมาวันหนึ่งนะ ผมว่า เอ้ยเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อคอมให้ แต่ผมตอนนั้นคือโทรศัพท์ผมอะเออโทรศัพท์ เครื่องปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เริ่มพังแล้วตอนนี้ใช้หาอะไรไม่ได้แล้วพังจนแบบว่าหน้าจอแม่งหลุดออกมาเลยตอนนี้ <laughs> จริงที่ผมที่ทุกคนเห็นภาพมันสวยอย่างเงี้ยคือผมมาอัดย้อนหลังนะครับเนื่องจากถ้าผมอัดสดๆกราฟิกสูงขนาดเนี้ยเครื่องผมแหลกขาตายห่าแล้วผมได้คอมมาใช่ไหมตอนผมก็เริ่มเป็นหนี้อะดิเออนะผมซื้อมาให้โอ้โหคอมตั้งสามหมื่นโคตรดีคอมดีนะเว้ยแต่กูใช่ไม่เป็นกูก็พยายามศึกษานะเว้ยทุกคนกูไม่ใช่แบบว่ากูได้มาแล้วกูไม่ศึกษานะกูก็พยายามศึกษาแต่ กูโง่อังกฤษเนี่ย <laughs> กูโง่อังกฤษไง กูก็พยายามไปศึกษาคนที่รู้ความรู้เรื่องอังกฤษภาษาอังกฤษวิชาตัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากตัดคลิปในลงไปในอ่าในคอมนะเว้ยแต่กูก็ไม่รู้เหมือนเดิม <laughs> กูไม่รู้เหี้ยเลยเลยเอามาคือเอามาประดับอ่ะเออเอามาดูหนังฟังเพลงเอามาทำเพื่อ คือแบบกูย้อนไปแล้วกูโคตรเสียใจเลยเว้ยแม่งถ้าวันนั้นกูซื้อโทรศัพท์โทรศัพท์กูน่าจะดีแล้วอัดคลิปได้เยอะกว่านี้ตอนนี้แบบโอ้โหทั้งเครื่องแหลกเครื่องเต็มเครื่องแบบโอ้โหซับซ้อนเข้ามาหมดเลยแล้วเรื่องก็แม่งต่างๆนานาเข้ามาโอ้โหคือเช่นคลิปผมก็เริ่มไม่ดังแล้วผมลงผมแบบว่ามาตั้งใจทำ YouTube ตอนที่แบบว่าผมเพิ่งซื้อคอมมาใหม่ๆเว้ย เออผมซื้อคอมมาใหม่คือแบบเฮ้ยกูเริ่มมีหนี้แล้วนะตอนนี้กูต้องตั้งใจทำคลิปแล้วผมก็มาตั้งใจทำคลิปอย่างจริงจังแต่ช่วงนั้นคือแบบว่ายอดวิวตกเลี่ยดินเลยทุกคนคือแบบคนดูหลักสิบอะจนผมไปไม่เป็นถ้าตอนนั้นช่วงที่ผมดังอยู่ผมไปตั้งใจทำคลิปผมก็คงไม่ต้องมาลำบากอย่างตอนนี้คือแบบว่า ผมจึงได้รู้เลยว่าลำบากก่อนสบายทีหลังแต่ผมสบายก่อนแล้วก็มาลำบากทีหลังคือตอนนี้ผมก็ยังติดหนี้นะผมอยู่นะยังไม่ได้คืนเลยแล้วโอ้แล้วผมก็ต้องมาขยันอดทนลงคลิปอย่างเงี้ยจนต้องเปิดสร้างรายได้ให้มันเนี่ยเออ ผมขอตัดจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาต่อนะครับทุกคนเออเวลามันหมดลงแล้วไง ทุกคนจะฟังหรือเปล่าแต่ก็เรื่องมันก็กูมั่วปั้วซั่ววนกันนะเออใครจะฟังก็ ต้องใช้จักรยานในการรับชม